โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบกันนะครับผม sound card USB ตัวนี้นะครับ ออกดังดีนะทุกคนใช้ได้นะครับ แล้วก็ผมจะเบาให้ดูเบา นี่เบาเห็นไหม แล้วก็เร่งขึ้นนะครับ แบบนี้ โอเคนะ ใช้งานได้ดีนะครับผมดูดีมีมาตรฐานใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็มีสวิตช์ที่สามารถที่จะ mute เสียงปิดไมค์แล้วก็ปิดหูฟังได้นะครับเวลาเบาก็ไม่มีอะไรโอเคนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ของ orico นะแบรนด์ก็ค่อนข้างที่จะน่าไว้ใจดีคือเป็นสินค้ามันค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับ ถ้าใช้เป็นแบรนด์ดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแบบแจ็คได้ทั้งหมด 3 ชนิดเลยทีเดียวนะครับ ต้องเป็นตัว TRRS นะครับ เสียบแจ็คไมค์แยกได้ แล้วก็เสียบแจ็คหูฟังแยกได้ 3 ช่องนะ ก็ไปเลือกเอาค่อนข้างอเนกประสงค์ดีนะครับประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ